สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพาทุกคนนะคะ มาชมขั้นตอนการทำน้ำอ้อย หรือว่าการหีบน้ำอ้อยบรรจุขวดลงไปขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการเอามีดนะคะ มาโขดนะคะ แล้วก็ทำการตัดหัวตัดท้ายลำอ้อยนะคะ ให้สะอาดที่สุดนะคะ ตรงไหนที่มันมีแมงนะคะลำอ้อยแตกแล้วก็มีแมงแล้วก็จะใช้มีดนะคะ ค่อยๆถากออกแบบนี้นะคะ เราจะเลือก ลำที่สะอาดแล้วก็ไม่มีแมงนะคะ นี่ก็จะเป็นขนาดลำอ้อยที่เราทำการตัดมาในวันนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเอาใส่เครื่องหีบนะคะ เครื่องหีบของเราก็จะเป็นระบบน้ำมันนะคะ ทุกคนก็จะสามารถที่จะเอาไปไหนก็ได้นะคะ ขึ้นป่าขึ้นเขา ไปหีบบนเขาก็ได้นะคะ เวลามีโรงทานที่วัดหรือว่าที่ ธุรการดารเราก็สามารถนำเครื่องหีบเครื่องนี้ไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นระบบเติมน้ำมัน แล้วก็จะค่อยๆหย่อนเข้าไปทีละลำนะคะ เพื่อจะเป็นการถนอมลูกปืนของเราด้วย ส่วนผ้ากองเราจะกองอยู่ที่ประมาณ 10 ชั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปใส่เหยือก ก่อนที่เราจะใส่เหยือกเราก็จะทำการกรองอีกหนึ่งชั้นจะเป็น ผ้าขาวนะคะ เป็นผ้าขาวเป็นผ้าดิบนะคะ ลำหนึ่งเราจะสามารถรีดได้สูงสุดถึง 3 ครั้ง เพื่อที่จะให้ น้ำอ้อยของเราออกอย่างหมดจดนะคะ เพื่อที่จะเป็นการ ให้การ ประหยัดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะคะสำหรับการซื้ออ้อยครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการ กรอง ครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะบรรจุขวดนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นขวดใหญ่ที่เรา จะคอยเติมใส่เหยือกเวลาเขามาซื้อแบบเป็นแก้ว เราก็จะใส่ตรงนี้ แล้วก็คอยบรรจุขวดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงที่เราทำการบรรจุขายในราคา 20 บาทก็คือบรรจุขวดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝา แล้วก็ทำการเอาไปน็อกน้ำแข็ง ทำเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปแช่เย็นเลยนะคะ ทุกคนเพื่อจะได้คงความสดแล้วก็ความหอมของอ้อย แล้วเราก็จะเรียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขวดที่เราบรรจุขายในราคา 20 บาท แล้วก็ขวดที่ไว้เติมใส่เหยือกเวลาเราเทใส่แก้วให้ลูกค้านะคะ เราก็จะรีบนำมาน็อกน้ำแข็งเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านที่เราทำการเอาไปขายนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูขั้นตอนการทำน้ำอ้อยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ